สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากยังไงระวังสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้ก็มีข่าวมาฝากกันเหมือนเดิมก็จะเป็นข่าวในตำแหน่งแบ็กซ้ายนี่แหละที่เราดูยังต้องหาเพิ่มอยู่หลังจากที่เราเนี่ยตัดใจจากมาร์โกกูเรย่าไปแล้วอย่างที่เคยบอกไปครับและล่าสุดมีทีมที่พร้อมจะยื่นให้ไบรตันห้าสิบล้านปอนด์เลยครับนั่นก็คือเชลซีและเป็นนักข่าวที่เชื่อถือได้ออกมายืนยันด้วยนะนั่นก็คือโรมาโน่ครับบอกว่าเชลซีเดี๋ยวจะทำการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับกูกูเรย่าในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าครับส่วนทางเรือใบเราก็คงตัดขาดตัดเยื่อใยไปแล้วแหละเพราะว่าเราเนี่ยยืนยันเลยว่าจะไม่จ่ายมากกว่าสี่สิบล้านปอนด์ครับเราเห็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะบางคนอาจจะคิดว่าเพิ่มอีกสิบล้านปอนด์เป็นอะไรไปเนาะแต่สำหรับผมมองว่าการโดนโกงบ่อยๆก็ไม่ดีอะเวลาเราโดนโกงเราก็ไม่เอาจริงๆก็หลายคนนะอย่างกองหลังหลายคนที่มีชื่อเสียงอย่างคูลิบาลี่อะไรอย่างเงี้ยตอนเราโดนโกงมากๆเราก็ไม่เอาครับแต่สุดท้ายเราก็ได้หลังดีๆมาอยู่ดีในกรณีแบ็กซ้ายก็เช่นกันถ้ากูกูเรย่ามันยากจริงๆผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราก็ต้องหาตัวที่ดีได้แหละแล้วก็มีรายงานเสริมมาอีกครับว่าตอนนี้เรือใบเราพิจารณาอยู่หลายคนเลยไล่กันตั้งแต่อเล็กกิมันโดอันนี้จากเบนฟิก้าซึ่งจากเบนฟิก้าเนี่ยย้ายมาพรีเมียร์ลีกค่อนข้างเกิดหลายคนนะตั้งแต่จากโปรตุเกสตอนนี้นี่ก็โลดแล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกเยอะมากครับ มีบอน่าโซซ่านี่จากสตุตการ์ดแล้วก็มีราฟาเอลเกเรโรจากดอร์ทมุนด์ครับคนนี้เป็นข่าวค่อนข้างเยอะนะในพักหลังครับส่วนอีกคนนึงก็เป็นเอ็ดนูริอันนี้ของวูฟแฮมตันครับเท่าที่ดูในพรีเมียร์ลีกมาไอตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายจะได้ใครตำแหน่งนี้ต้องเสริมแหละผมว่าแม้ว่าจะดูช้าไปนิดนึงแล้วแต่สุดท้ายยังไงก็ต้องเอาอยู่ดีครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายรอดูแล้วกันครับว่าจะได้ใคร ส่วนอีกเรื่องที่มาอัปเดตกันสั้นๆเลยก็คือเกมที่เราจะพบกับเวสต์แฮมในวันอาทิตย์นี้เนี่ยคนที่จะทำหน้าที่ในเกมนั้นก็คือไมเคิลโอลิเวอร์ครับเราก็รอชมแหละครับว่าเกมเจอกับเวสต์แฮมจะเป็นยังไงบ้างหวังว่าจะชนะก็คิดว่าจะชนะแหละหวังว่าจะไม่เหมือนปีที่แล้วที่เราเปิดหัวแพ้สเปอร์ครับและนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับ
ใครอยากร่วมสนุกกีฬาอย่าลืม ALPHA แปดแปด นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ